การดำเนินงานโครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 การดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยการเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมชี้แจงเกี่ยวกับโครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 2. ให้ความรู้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 3. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโครงการต่างๆ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 4. นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และสรุปรายงานการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนรู้ และโครงการต่างๆ ในการดำเนินการจัดกิจกรรม ตามโครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยโรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยโรงเรียนจะดำเนินการในส่วนของกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน กิจกรรมนอกห้องเรียน และการดำเนินโครงการต่างๆ โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนทั้งระบบโดยใช้นวัตกรรม BP Smart Q Model ในการพัฒนาทักษะและทักษะการเรียนรู้ด้วยการเรียนรู้แบบ Active Learning BP Smart Q Model S คือมาตรฐานการจัดการศึกษา M คือการบริหารจัดการที่ดี A คือการนิเทศติดตาม R คือ รายงานประชุม ติดตาม T คือเทคโนโลยี Q คือคุณภาพนักเรียน ครูและโรงเรียน การดำเนินการพัฒนาโดยใช้ BP Smart Q Model จะขับเคลื่อนไปพร้อมกับการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning โดยจะพัฒนาออกเป็น 4 ส่วน 1. ทักษะวิชาการ พัฒนาด้านวิชาการ ภาษาและเทคโนโลยี 2. ทักษะชีวิต พัฒนาให้เป็นคนดี อยู่ในสังคมได้ 3. ทักษะอาชีพ การพัฒนาอาชีพ 4. ด้านการสร้างเครือข่ายอาชีพ กิจกรรมที่ 1 การดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 1. กิจกรรมพัฒนาและแก้ปัญหาการอ่านเขียนภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนได้พัฒนาและแก้ปัญหาการอ่านเขียนภาษาไทย ให้อ่านออกเขียนได้ โดยได้ออกแบบกิจกรรม แบบฝึก ใบความรู้ สื่อการสอนให้สอดคล้องกับกิจกรรม Active Learning โดยมีการดำเนินการทั้งในเวลาเรียน เวลาพัก และหลังเลิกเรียนตามความเหมาะสม และโรงเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมท้าพิสูจน์กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 เพื่อเป็นการกระตุ้นและพัฒนาเด็กอีกด้วย 2. กิจกรรมสอนซ่อมเสริมวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมในรายวิชาต่างๆ โดยการจัดกิจกรรมจะจัดในช่วงเวลาเรียน พักกลางวันหรือหลังเลิกเรียน โดยโรงเรียนจะเน้นในรายวิชาคณิตศาสตร์ ทักษะการคิดคำนวณ เพื่อให้เด็กเกิดทักษะการคิดเลขเป็น โดยโรงเรียนจะมอบหมายให้ครูประจำชั้น ครูประจำวิชาในการสอนซ่อมเสริม โดยมีกิจกรรม เช่น การท่องสูตรคูณ กิจกรรมคิดเลขเร็ว กิจกรรมทบทวนบทเรียน โครงงานคณิตศาสตร์ 3. กิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้โครงงาน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้โดยใช้โครงงาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักการสอนแบบ Active Learning และเป็นกระบวนการและทักษะที่จะนำนักเรียนสู่ศตวรรษที่ 21 นักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ และมีทักษะในการทำงานจริงๆ และเกิดความรับผิดชอบในการทำงาน ซึ่งจะมีโครงงานต่างๆ ตามรายวิชาเช่น โครงงานวิชาการในสาระการเรียนรู้ต่างๆ โครงงานอาชีพ โครงงานคุณธรรม 4. โครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาครูและพัฒนานักเรียนด้านการสร้างสรรค์ นวัตกรรม เกิดกระบวนการคิด กระบวนการทำงาน เกิดการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรม นักเรียนได้ใช้สื่อ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จากสื่อการเรียนการสอนที่ครูนำมาใช้ นักเรียนเกิดผลงานจากการสร้างสรรค์ ผลงานของตนเองในรูปแบบ Active Learning 5. กิจกรรมวันสำคัญ โรงเรียนจัดกิจกรรมตามวันสำคัญเพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ จากนอกห้องเรียน นักเรียนได้สัมผัสได้มีส่วนร่วมได้ปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ตามหลักการของ Active Learning ซึ่งโรงเรียนจะจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ มีความเข้าใจในวัฒนธรรม ความต่างของวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ เกิดเจตคติที่ดี กิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดให้กับนักเรียนมีดังนี้ 1. กิจกรรมวันไหว้ครู 2. กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ 3. กิจกรรมวันสุนทรภู่ 4. กิจกรรมวันภาษาไทย 5. กิจกรรมวันเข้าพรรษา 6. กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 7. กิจกรรมวันพ่อ 8. กิจกรรมวันคริสต์มาส 9. กิจกรรมวันฮาโลวีน 10. กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ 11. กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ 12. กิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ 13 กิจกรรมวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 14 กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด 6 โครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและประชาธิปไตยในโรงเรียนเพื่อพัฒนาภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม ความมีระเบียบวินัย และทักษะด้านความร่วมมือสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ โดยการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น การฝึกระเบียบวินัยจากกิจกรรมลูกเสือ ซึ่งโรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์จัดกิจกรรมลูกเสือทั้งลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จากการทำกิจกรรมลูกเสือ นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมที่เป็นรูปแบบ Active Learning อย่างเห็นได้ชัด ได้ฝึกทักษะและกระบวนการต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง และอีกกิจกรรมที่เป็นการฝึกภาวะผู้นำ คือ กิจกรรมประชาธิปไตย กิจกรรมสภานักเรียน เป็นกิจกรรมที่ฝึกความเป็นผู้นำ รู้จักความเสียสละ ฝึกการทำงานร่วมกัน ความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย 7 โครงการพัฒนาทักษะการสื่อสาร สารสนเทศ และเทคโนโลยี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสาร สารสนเทศ และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียน มีทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ โดยเน้นทั้งกิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมนอกห้องเรียน ฝึกให้นักเรียนได้ใช้สื่อ และเทคโนโลยีในการเรียนรู้ และรู้เท่าทันสื่อ เน้นกิจกรรมที่เป็น Active Learning เพื่อให้นักเรียนใช้สื่อได้อย่างเหมาะสม 8 โครงการอบรมพัฒนาสื่อนวัตกรรม โรงเรียนได้จัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้ครูได้นำไปใช้อย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับกิจกรรมที่เป็น Active Learning และเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รวมถึงมีการอบรมให้กับผู้ปกครอง ผู้สนใจเพื่อสร้างความเข้าใจในการช่วยสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน 9 โครงการพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินงานโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะการเรียนรู้ให้กับนักเรียน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีทักษะอาชีพต่างๆ รวมทั้งทักษะในการเรียนรู้ต่างๆ เน้นให้นักเรียนปฏิบัติจริง ลงมือทำด้วยตนเอง โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น 1. กิจกรรมการเกษตร 2. กิจกรรมกีฬา 3. กิจกรรมดนตรีสากล 4. กิจกรรมชุมนุม 5. กิจกรรมทำอาหาร 6. กิจกรรมการประดิษฐ์ 7. กิจกรรมการประดิษฐ์สื่อ 8. กิจกรรมศิลปะ 9. กิจกรรม To be number one 10. กิจกรรมนาฏศิลป์ การแสดง 10. โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ความเมตตา กรุณา ความมีระเบียบวินัย โดยเน้นให้นักเรียนปฏิบัติจริง เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ตามการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยโรงเรียนมีขั้นตอนและแนวการดำเนินการดังนี้ 1. อบรมให้ความรู้กับครูและบุคลากร 2. จัดกิจกรรมสะพานบุญหนุนนำสุข 3. กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา 4. โครงงานคุณธรรมเพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การรู้จักทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมนิทรรศการวิชาการ Open House กิจกรรมนิทรรศการวิชาการ Open House เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดเพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรม เกิดกระบวนการคิด กระบวนการทำงาน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทุกคนมีส่วนร่วม นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการนำเสนอผลงาน ประกวด แข่งขัน ตามหลักการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การแสดงผลงานครูและนักเรียน 2. การออกแบบและจำหน่ายสินค้า 3. การแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ 4. การประกวดโครงงานวิชาการ 5. การประกวดโครงงานคุณธรรม 6. การประกวดความสามารถพิเศษ 7. การประกวดร้องเพลง 8. การประกวดทักษะงานประดิษฐ์ กิจกรรมการนิเทศกำกับติดตาม โรงเรียนได้ใช้โครงงานนิเทศกำกับ ติดตามในการประมวลผล การดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งโรงเรียนใช้รูปแบบการนิเทศชั้นเรียนด้วยกระบวนการ Coaching and Mentoring ภายใต้รูปแบบ 6 ส โมเดล การ Coaching and Mentoring เกิดจากการทำงานร่วมกันทั้งผู้บริหาร ครู และศึกษานิเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 มีการทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้เทคนิค PLC การจัดกิจกรรม After Action Review หลังการสอน 6 ส โมเดล ประกอบด้วย ส1คือสร้างความตระหนัก ส2คือส่วนร่วม ส3คือสนับสนุน ส4คือเสริมแรง ส5คือเสนอแนะ ส6คือสะท้อนร่วมกัน